สวัสดีครับ วันนี้หลังเลิกงานนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มนะครับ หลังเลิกงาน เรามีไก่นะครับ อันนี้ซื้อมานะครับ หลังเลิกงานก็แวะไปซื้อมานะครับ แล้วก็วันนี้ผมผัดอันนี้ครับ ผัดผักกาดดองใส่หมูใส่ไข่นะครับนี่ครับ อันนี้มีอันนี้ที่เขาให้มาก็เป็นยังไงครับ เป็นไอ้อะไรอะมัสตาร์ดกับเกลือนะครับ อันนี้ผมจะจิ้มกับน้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับ มาครับ กินข้าวกันครับ ไอ้ ชิมเบิ้งครับ ชิมไก่ก่อน ไก่ตัวเล็กนะครับ ผมจะลองชิมกับอันนี้ก่อนนะครับ มัสตาร์ดใส่เกลือนิดหน่อย อือหือ ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่คือครับ แต่ไก่เขากลิ่นหอมมากนะครับ นี่ครับ หนังครับกับก้นจุ้นครับ นี่ครับ น้ำจิ้มไก่ครับ เสียดายไปได้นึ่งข้าวครับ อันนี้เหมาะกว่าครับ อันนี้ไม่ไม่ค่อย work เนี่ยเอ็นข้อ ไปครับไป อืมแต่ก็เปื่อยดีครับ หอม เอาดูออกก่อนครับ อันนี้เหมือนเค็มๆครับ เหลืองๆเนี่ย ต้องน้ำจิ้มไก่บ้านเราครับ ไปครับ อืม ใส่ข้าวหน่อย มาเรามาลองอันนี้บ้าง นี่ผัดผักกาดดองนะครับ ใส่หมูสับใส่ไข่ครับ หลังเลิกงานครับ ข้าวพูนๆครับ อืม เค็มๆดูครับ ให้กินข้าวเย็นตอนห้าทุ่มนะครับ โอเคครับโอเค ผมชอบตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ครับ มันจะเป็น เขาเรียก อะไรไม่รู้นะครับ เนี่ย แบบมันอยู่ในโครงครับ ข้างนี้ เก็บไปครับ โอเคครับอีกทีขออีกทีครับ ครับกินข้าวครับ